สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาชวนคุยกันต่อนะครับถึงนะการอัปเดตสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางด้านเนโต้นะครับทางตะวันตกเนี่ยก็ดูเหมือนว่ารัสเซียเนี่ยนะจะเป็นตัวตึงที่สุดนะสำหรับนะทางตะวันตกนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับว่ารัสเซียเนี่ยตึงอย่างไร รัสเซียล้อเลียนสหรัฐนะครับด้วยวิดีโอของรถถังAbramsนะครับที่กำลังถูกนำออกมาจากแอฟดิฟก้าของยูเครนเพื่อนำมาแสดงเป็นรางวัล เป็นครั้งแรกนะครับในสงครามทหารรัสเซียนะครับนำรถถังสหรัฐมาจากสมรภูมิรบ บนกล้องนะครับเพราะว่ามีรถถังAbramsนะครับที่เลื่องชื่อของสหรัฐที่ถูกทำลายได้ถูกนำออกมาโดยพวกรัสเซีย รัฐบาลปูตินนะครับปล่อย footage ของรถถังAbramsนะครับที่ถูกเผาไหม้เป็นจุณอาวุธสงครามที่ทรงพลังของเคียฟได้กลายเป็นรางวัลสงครามของมอสโก ขณะที่ไบเดนเริ่มต้นการส่งบรรดาอาวุธต่างๆเพิ่มมากขึ้นสู่เคียฟ ปูตินนะครับได้กำลังออกการเตือนสุดท้ายสู่อเมริกาหรือไม่ ปูตินนะครับดูเหมือนกำลังส่งการเตือนต่างๆสู่พวกตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสหรัฐเหนือบรรดาอาวุธ สำหรับเคียฟ รัสเซียนะครับได้ปล่อย footage ของรถถังAbrams 1คันนะครับที่ผลิตโดยสหรัฐนะครับกำลังถูกนำออกโดยทหารของพวกเขาจากแอฟดิฟกา ในสงครามยูเครนที่ยาวนาน 2 ปีนะครับสิ่งนี้ได้ถูกรายงานเป็นครั้งแรกนะว่าพวกรัสเซียได้นำAbramsกลับมา รถถังคันนั้นนะครับได้ถูกลากออกจากแอฟดิฟกาเมืองสำคัญทางยุทธศาสตร์ที่ถูกจับยึดโดยรัสเซียในเดือนกุมภาพันธ์ วิดีโอต่างๆของรัสเซียนะครับได้แสดงรถถังคันนั้นกำลังถูกลากจูงในขณะที่บรรดาทหารยืนอยู่ด้านบนนะครับของมัน ลำตัวนะครับของรถถังนั้นนะครับได้ปรากฏนะที่ถูกไหม้เกรียมอย่างสมบูรณ์ด้วยบรรดาล้อและ สายพานบางส่วนนะครับที่สูญหายไป ส่วนของลูกเรือของรถถังนะครับที่ผลิตโดยอเมริกันนั้นเนี่ยยังได้ปรากฏที่ได้ถูกเผาไหม้โดยสมบูรณ์อีกด้วย การนำออกมาของรถถังที่ผลิตโดยสหรัฐนะครับจากสมรภูมิรบได้ถูก ทำใน2ระยะนะมอสโกได้กล่าวก่อนหน้านี้นะครับนะได้มีรายงานต่างๆของยูเครนกำลังดึงเอาAbramsนะครับออกมาจากสมรภูมินั้น บรรดารถถังที่ผลิตโดยอเมริกันหลายคันนะครับได้ถูกรายงานว่าได้ตกเป็นเหยื่อแก่บรรดาโดรนนะครับของรัสเซีย ยูเครนนะครับได้สูญเสียรถถังนั้นที่ถูกจัดหาโดยสหรัฐนะครับ5คันจาก31คันไปแล้ว ในเพียงแค่2เดือนนะข้อมูลนะครับจากรายงานต่างๆ รัสเซียได้ถูกรายงานนะครับว่าวางแผนที่จะแสดงโชว์รถถังนั้นที่การแสดงโชว์นะรางวัลผลงานสงครามยูเครน1 หลายโหลนะครับของบรรดาพาหนะหนักที่ผลิตโดยตะวันตกอื่นๆได้ถูกนำออกมาช่วงระหว่างสงครามนั้นนะครับก็จะยังได้ถูกนำมาแสดงโชว์อีกด้วย ในวันที่ 24 เมษายนนะครับรัสเซียได้โอ้อวดนะโชว์บรรดาพาหนะหุ้มเกราะของตะวันตกในมอสโก มากกว่า 30 ชิ้นงานแสดงนะครับที่ถูกจับยึดโดยทหารของรัสเซียในยูเครน ได้ถูกนำมาแสดงโชว์ มาเดอร์ บรรดาพาหนะต่อสู้หุ้มเกราะแบลเล่นะที่ผลิตโดยสหรัฐแล้วก็บรรดารถถังเลโอพาร์ดนะครับก็ได้ถูก นำขึ้นมานะครับสำหรับการแสดงโชว์นะ งานแสดงโชว์นั้นนะครับอาจจะเปิดขึ้นนะในวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับที่อนุสรณ์สถานนะครับแห่งสงครามโลกครั้งที่2นะครับที่ชื่อว่า Victory Park นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข่าวแปลต่างประเทศว่ารัสเซียเนี่ยนะครับเป็นตัวตึงที่สุดเลยนะสำหรับกลุ่มชาติตะวันตกที่นำโดยสหรัฐนะครับที่ลุกขึ้นนะต่อต้านจักรวรรดิตะวันตก แล้วก็เปิดสงครามนะครับในสมรภูมิยูเครนนะครับก็มีการต่อสู้กันนะกับยูเครนนะที่ถูกหนุนหลังนะโดยตะวันตกนะกลุ่มเนโต้สหภาพยุโรปนะครับแล้วก็สหรัฐนะครับ ก็มีการทำลายอาวุธของตะวันตกที่ส่งเข้ามาจำนวนมากทีเดียวนะก็จะเอามาแสดงโชว์นะเป็นผลงานของรัสเซียนะครับก็จะสร้างขวัญและกำลังใจให้ทหารรัสเซียรวมถึงบรรดาชายหนุ่มนะรัสเซียนะที่สมัครใจเข้ามานะเกณฑ์ทหารนั่นเองนะว่าอาวุธรัสเซียเนี่ยทำลายอาวุธเทพของทางตะวันตกนะครับอย่างAbramsนะครับอย่างเลโอพาร์ดนะอย่างรถหุ้มเกราะเบสเล่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะเขามาแสดงโชว์นั่นเองเป้าหมายเท่าที่ดูไปก็คือต้องการจะ ก็เรียกข่มขวัญตะวันตกนะส่วนหนึ่งกับสร้างขวัญและกำลังใจให้คนในกองทัพรัสเซียเองรวมถึงชายหนุ่มนะครับชาวรัสเซียนะว่ารัสเซียเนี่ยสู้แล้วเนี่ยนะผลงานเป็นอย่างไรนะสามารถทำลายอาวุธเทพทั้งหลายของทางตะวันตกได้อย่างไรจึงมั่นใจได้ว่านะถ้าไปรบกับรัสเซียเนี่ย พูดง่ายๆนะครับมีชัยอ่ะนะไม่ได้ น่ากลัวในขณะที่ยูเครนเนี่ยนะมีการบิดเบือนข่าวอะไรประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ